สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวย่านตึกเก่าอนุรักษ์นะครับย่านเขตสัมพันธวงศ์นะครับคือชุมชนเลื่องฤทธิ์นะครับ จะมาดูบรรยากาศนะครับในพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นตึกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับรีโนเวทใหม่นะครับตรงนี้นะครับ นะฮะชื่อว่าชุมชนเลื่องฤทธิ์นะครับ นะครับบรรยากาศก็จะเป็นคล้ายๆแบบตึกย่านสามแพร่งนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับทั้งหมด เราจะมาเดินดูกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ เป็น ตึกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับแล้วมาสร้างคือ จะว่าสร้างใหม่มันก็ไม่ได้สร้างใหม่นะครับคือใช้โครงสร้างเดิมนะครับรีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือทางเข้านะครับตรงถนนเจริญกรุงนะครับถนนเยาวราชนะครับผมเข้ามานะครับก็จะเจอชุมชนเรื่องฤทธิ์นะครับ และตรงนี้พิเศษนะครับเป็น มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ยุคคลาสสิกนะครับ เราจะมาดูพื้นที่รอบๆนะครับว่า ความสวยงามเป็นยังไงนะครับ
ต้องไปแล้วรอไม่ทันตอนนี้ไม่ได้แล้ว
กลางคืนก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับเข้ามาถ่ายนะครับ ว่าถือว่าเป็น พื้นที่ที่สวยงามและโลเคชั่นดีครับผมเหมือนย้อนยุคไปสมัยรัชกาลที่4ที่5นะครับ ตึกตรงนี้นะครับ นะครับทางเข้านะครับเข้าได้ 3-4 ทางนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านกาแฟครับเรามีร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับบรรยากาศน่านั่งนะครับ อยู่ในชุมชนเรื่องฤทธิ์นะครับผม
ดูแล้วหงายเลยเหรอ
อืมโอเคอันนี้เราคิดได้แล้วคือมันจะไปเป็นบาร์อย่างเดียวเลยก็ไม่ได้นะ
ไป
มันต้องมีความหลากหลาย
ขอถ่ายร้านคุยให้
อ่า รีวิวหน่อย
ครับ
นี่ดาราไปเออ มาซะรีบๆมา เราบอกไปด้วยนะตอนเย็นมีวิสกี้นะมีแอลกอฮอล์ อาหารตามสั่งมี
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ นี่คือบรรยากาศของร้านนะครับในย่านนี้นะครับ
นี่ น้องรัก เขา ประธานชุมชนแถวศาลเจ้าพ่อเสือ แล้วก็ชอบทำรีวิวร้านอาหารเนี่ยเขาแนะนำ เป็นร้อยๆร้านเลยบอกเอ้ยเดี๋ยวเรากินกาแฟร้านนี้ ต้องมารีวิวหน่อย เออ
เลยครับ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ